สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาพบกับช่างเป้นะครับผม วันนี้นะครับช่างเป้มีงานเครื่อง 15 นิ้วนะครับ Touch Bar A1707 นะครับ เข้ามาให้ทำการซ่อมนะครับผม อาการที่มาเนี่ยก็เป็นอาการที่ เครื่องเนี่ยทำงานนะครับ Touch Bar เนี่ยแสดงผล แต่หน้าจอนะครับมืดดำสนิทเลยนะครับ อาการก็ แบบมืดดำไปเลยนะครับ อาการเนี่ยหน้าจอมืดนะครับ เปิดปิดพับยังไงก็ไม่มีภาพออกนะครับ แต่ว่าเครื่องเนี่ยกดแคปล็อกนะครับ ก็ ขึ้นไฟสีเขียวนะครับ Touch Bar นะครับ กดได้แต่จอไม่แสดงผลนะครับ อาการนี้นะครับก็เป็นได้ไม่กี่สาเหตุนะครับหนึ่งเลยก็คือจอเสียนะครับ2นะครับเป็นที่สายแพ backlight นะครับสายแพ backlight เนี่ย ถ้ามัน เกิดการหัก หรือเกิดการขาดเนี่ยก็ทำให้ตัวหน้าจอแสดงผลนะครับ ก็เสียได้ นะครับผม ของเครื่องนี้นะครับ ก็ได้ทำการแก้ในส่วนของตัวสายแพ backlight นะครับ ตัว ที่จะทำการฉายแสง ของหน้าจอนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าแสงหลังจอนะครับ แก้ในส่วนนั้นก็ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแพรนะครับ ก็ จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือ เป็นแพร backlight นะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวเส้นนี้นะครับ ไปนะครับผม แต่ว่าต้องทำการแบบแกะจอด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการพับ จอนะครับ แล้วก็ เปิด ขึ้นมานะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ลอง ไปดูในส่วนของตัว กล้องหน้านะครับ ตัวกล้องหน้าก็ใช้งานได้นะครับผม อุปกรณ์อื่นๆนะครับ เช่นแบตเตอรี่นะครับWi-Fi นะครับ ก็ใช้งานได้ หน้าจอแสดงผลหมดนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปเทียบค่าสีกันดูดีกว่านะครับ เขียนว่า test monitor นะครับ เดี๋ยวเรามา ลองมาเทสค่าสีกันนะครับ ว่าจะปกติไหมนะครับ ในอาการที่หน้าจอมืดนะครับ แล้วทำการแก้การ backlight นะครับ จะลองดูนะครับ เริ่มจากสีดำนะครับ ก็แสดงผลอยู่สีขาวนะครับ สีแดง สีเขียว ตัวหนังสือนะครับ ก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับผม ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีอาการที่เปิด ติดเครื่องทำงานนะครับแต่จอไม่แสดงผลเนี่ยก็สามารถ ส่งเข้ามาให้ทำการเช็คก่อนได้นะครับผมแล้วจะทำการเสนอราคาให้ทีหลังนะครับ ก็ร้านนะครับมีทั้งหมด5สาขานะครับก็สามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะครับ สามารถเข้าไปดูสาขาบนหน้าเว็บไซต์ก็ได้นะครับผมช่องทางการติดต่อก็อยู่บนหน้าเว็บไซต์หมดเลยนะครับผม ก็ช่างเป้ขอสรุปงานไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะครับผม ว่าจะเป็นงานอะไรนะครับผมเดี๋ยวจะมีอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ